สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับวันนี้วันที่ 11 นะฮะก็มีโปเกมอนมาใหม่นะฮะเป็นกิลการ์ดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู move แล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยดีกว่าก็ก่อนจะเล่นก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูstat ของตัวกิลการ์ดกันหน่อยแล้วกันหรือ Aegislash นะฮะ อ่ะ ก็ก่อนอันนี้ผมก็ทำคลิปอธิบายเบื้องต้นกันไปแล้วนะ อ่ะเราไปดูข้อมูลโปเกมอนกันนะฮะ ตัว Aegislash หรือกิลการ์ดนะครับเป็นโปเกมอนนะครับสายออเดอร์นะ แล้วก็โจมตีระยะใกล้นะครับ stat โดยรวมนะครับก็พลังต่อสู้ก็3ดาวครึ่งนะฮะ ความอึด2ดาว แล้วก็ความคล่องตัว4ดาวนะแล้วก็ทำคะแนน2ดาวครึ่งแล้วก็skill สนับสนุนไม่มีเลยนะครับผม ก็แล้วถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับร่างวิวัฒนาการกันบ้างดีกว่า ร่างวิวัฒนาการของกิลการ์ดเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ร่างนะครับ ไปที่การเจริญเติบโตได้เลยนะฮะ ก็เลเวล1ครับเป็นอิโตซึกินะฮะเลเวล5เป็นนิดังกิวแล้วก็เลเวล7เป็นกิลการ์ดนะฮะอ่ะเราไปดู skill พื้นฐานกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอทำการซื้อก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวกิลการ์ดเองเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษก็คือมันสามารถที่จะสวิตช์ เป็นสายดาบสายโล่ได้นะในระยะเวลาในการต่อสู้ในครั้งเดียวกันนะ ถือว่าดีนะครับมีทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันในตัวเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่basic attack ก่อนแล้วกันนะครับก็คือจะไม่มี boost damage นะฮะสำหรับตัวนี้นะส่วน passive skill เนี่ยร่าง1ร่าง2เนี่ยเมื่อไม่ถูกโจมตีเนี่ย damage จะได้เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพอวิวัฒนาการเป็นกิลการ์ดร่าง3เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนฟอร์มไปมาได้นะครับโดยร่างโล่เนี่ยจะได้พลังป้องกันนะฮะส่วนร่างดาบเนี่ยจะได้ความเร็วการโจมตีกับความแรงในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ skill แรกกันเลยแฝงเงานะฮะแฝงเงาก็เป็นการโจมตีครับแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับพร้อมได้รับ boost damage นะมาแล้วครับ boost damage นะ boost damage จะได้ก็ต่อเมื่อเราออก skill นะครับไม่ได้การโจมตีปกติเหมือนตัวอื่นนะฮะเนี่ยเมื่อเราออก skill อื่นๆเราจะได้ boost damage 1 stack นะฮะ การโจมตีของ boost damage เนี่ยก็จะเป็นการทำลายพลังป้องกันนะครับซึ่งมันจะโจมตีแรงมากๆเลยนะฮะก็คือเหมือน ignore def อะครับไม่สนพลังป้องกันนะ ทุกครั้งที่เราใช้ท่าแฝงเงาครับเราจะได้มา stack 1 stack นะฮะแล้วเราสามารถกดที่ Basic Attack เป็น Boost Damage ได้เลยนะฮะ ความแรงเนี่ย จะทะลุ ขีดจำกัดพลังป้องกันนะครับถือว่าแรงมากๆนะฮะส่วนท่าโล่เนี่ยกำแพงเหล็กเนี่ย จะสร้างโล่ต้าน damage 1ครั้งนะครับ เมื่อเราโดนโจมตีครับจะได้ boost damage 1ครั้งนะครับเป็น stack 1ชั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โดนโจมตีเราก็ได้พลังป้องกันไปนะไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอเราโดนโจมตีใช่ไหมมันก็ได้1 boost damage 1 stack นะฮะ เพื่อเอาไว้ใช้ในการกด boost damage ครั้งถัดไปนะครับผม โจมตีแรงมากๆนะครับสำหรับ boost damage ต่อมานะครับเรามาดูตอนเลเวล5กันบ้างดีกว่าครับก็ถ้าดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับก็โจมตีเป็นสามเหลี่ยมนะ โจมตีใส่ศัตรูข้างหน้านะครับพร้อมได้รับ boost damage 1 stack นะฮะ แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับเมื่อศัตรูเนี่ยโดน damage ในสามเหลี่ยมหลายๆตัวนะครับมันก็ได้ stack เพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็เมื่อตอนเราอัปเกรดนะครับเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ plus นะครับเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์บวกใช่ไหมฮะ damage ของท่าเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะฮะ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับท่านี้เป็นท่าที่สะสม stack ได้ค่อนข้างดีนะมันได้ stack ไวนะฮะสูงสุดของตัวกิลการ์ดนะครับจะรับ stack ได้ทั้งหมด4 stack นะฮะ เราสามารถใช้ boost damage ได้ถึง4ครั้งติดต่อกันถ้าเกิดเราสะสม stack ได้นะแล้ว boost damage ของตัวกิลการ์ดเนี่ยมันแรงกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะมันทะลุขีดจำกัดของพลังป้องกันด้วยนะฮะถือว่าดีเลยนะครับสำหรับท่าดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเล่นสายนี้ก่อนนะครับในคลิปนี้นะฮะ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเลเวล7นะครับได้ท่า Wide Guard มานะครับก็จะเป็นการตั้งโล่นะครับเราก็ได้ boost damage 1ครั้งเลยนะฮะแค่ตั้งโล่เฉยๆนะแล้วก็เมื่อเราถูกโจมตีครับก็จะได้อีก1ชั้นนะครับแล้วก็ผลักไปข้างหน้าอีกก็ได้อีก1ชั้นนะฮะมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะฮะ แล้วก็ไอ้ Wide Guard ตัวนี้ครับถ้าเกิดเราอัปเกรดเป็น Wide Guard Plus เนี่ยจะสามารถลด cooldown ได้ด้วยนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับพอเราเปลี่ยนร่างเป็นกิลการ์ดเนี่ยเราสามารถที่จะสวิตช์เป็นร่างโล่สวิตช์เป็นร่างดาบได้นะถ้าเกิดเราสวิตช์เป็นร่างโล่เนี่ยตอนเราใช้ boost damage อ่ะมันก็กระแทกเป็นร่างโล่นะครับแต่ว่ามันจะไม่แรงเท่าร่างดาบนะร่างดาบเนี่ยพอเราใช้ boost damage เนี่ยมันจะอัดค่อนข้างแรงนะฮะผม แต่ไม่ว่าจะเป็นร่างดาบหรือร่างโล่เนี่ยมันก็ได้ boost damage เท่ากันนะฮะ แล้วก็ข้อดีของ boost damage เนี่ยถ้าเป็นร่างดาบเนี่ยจะได้พวกพลังโจมตีสูงขึ้นนะส่วนร่างโล่เนี่ยจะได้พลังป้องกันนะฮะแต่ละร่างเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับต้องการเป็นร่างแบบไหนถ้าเราชอบแบบสายโจมตีเราก็เป็นร่างดาบถ้าเกิดเราชอบสายป้องกันก็เป็นร่างโล่ไปนะฮะ สามารถสลับ ไปใช้ร่างไหนก็ได้นะครับผม ถัดไปนะครับผมก็เลเวล9ได้อยู่ใน move มานะครับอยู่ใน move เนี่ยจะเป็นการฟันไปที่พื้นนะครับ โจมตีใส่ศัตรูนะครับแรงมากๆเลยท่านี้ เมื่อเลือดของศัตรูเหลือน้อยก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราทำการ KO ศัตรูเนี่ยจะได้ boost damage เพิ่มอีก1ครั้งด้วยนะครับ เราไปดูในส่วนของ อีกสายหนึ่งกันบ้างครับอีกสายหนึ่งจะเป็น Shadow Claw นะครับก็เป็นการฟันต่อเนื่องนะครับแล้วก็การสุดท้ายเนี่ยจะงัดขึ้นแล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะครับแล้วก็ได้รับ boost damage 1ครั้งนะฮะเมื่อเราอัปเกรดเป็น plus เป็นบวกนะฮะการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ critical นะครับ อัตราการ critical ก็จะสูงขึ้นนะฮะ แรงมากๆท่านี้เป็นการฟันต่อเนื่องนะฮะ พอเลเวล7ครับได้ Iron Head มาครับ Iron Head เนี่ยจะเป็นกระแทกด้วยโล่นะครับแล้วก็ได้รับ damage boost damage 1ครั้งนะครับแล้วก็เอฟเฟกโล่เนี่ยจะกันการโจมตีได้1ครั้งเมื่อเราโดนโจมตีครับจะได้รับ boost damage เพิ่มอีก1ชั้นด้วยนะฮะเมื่อรับอัปเกรดเป็นพัดนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะสำหรับถ้า Iron Head นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับสายที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นสายดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ถือกันดีกว่านะครับก็ถ้าเป็นสายโจมตีนะครับผมจะถือบัตรประกันจุดอ่อนนะฮะแล้วก็ Muscle Band กับ Scope Lens นะฮะก็เป็นสายโจมตีโดยตรงนะฮะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับอันนี้เขาบอกว่าเมื่อได้รับ damage เนี่ยจะเพิ่มแรงโจมตีขึ้น 3% นะระยะสั้นๆนะครับ ส่วน Muscle Band เนี่ยแน่นอนครับเพิ่มแรงโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะส่วน Scope Lens เพิ่มอัตราการเกิด critical นะครับผม ส่วนBattle Item เนี่ยผมใช้เป็น Eject Button แล้วกันปุ่มหลบหนีนะ แล้วก็สายที่ผมเล่นอย่างที่บอกนะครับผมจะเล่นสายดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไวการ์ดแล้วกันนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็จะเล่นสายนี้ก่อนนะฮะโอเคก็ผมก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวอัพแฝงเงาก่อนแล้วกันเฮ้ยทำไมมันบ่อยเข้าป่าวะ โอเคเดี๋ยวฟันไปก่อนนี่ครับฟันธรรมดาอย่างที่บอกครับไม่มี boost damage นะ จนกว่าเราจะออก skill ใด skill หนึ่งนะฮะมันถึงจะได้ boost damage มา1 stack นะฮะแล้วเราก็ใช้ boost damage ได้ boost damage เนี่ยก็จะทำลายพลังป้องกันด้วยแรงมากๆเลยนะฮะสำหรับ boost damage ของกิลการ์ดนะฮะ อ่ะเราไปกับลูคาริโอก็ได้นะ นี่ครับท่านี้ได้ boost damage มาแรงโคตรเลยครับนี่ ถ้าแฝงเงาเนี่ยจะไว้ใช้หนีหรือใช้สู้ก็ได้นะมันจะ warp ไปนี่ครับมา นี่ครับกาเบียสเหรอครับนี่โดนไปดิกาเบียสนี่ครับนี่ฟันไปดิ โอ้โหโจมตีโคตรแรงเลยว่ะ แล้วก็เดินเร็วมากๆนะฮะสำหรับกิลการ์ดนะฮะตัวเนี้ย ฮิโตสกิเนี่ยเดินเร็วมากๆเลยนะฮะ เดินเร็วทั้ง4ดาวแน่เอ้ยมาแล้วเซราล่าเอ้ยเฮ้ยโอ้โหมีลักกี้อีก อุ้ยงานงอกแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พลังป้องกัน2ดาวครับ ไม่อึดนะฮะตัวนี้ โอเคทำสกอร์เดินเร็วนะฮะเดินเร็วทำสกอร์ดีนะครับแล้วก็โจมตีแรงนะฮะ ไปโอเค ก็พยายามใช้ท่ากำแพงเหล็กแล้วก็ตามด้วยแฝงเงานะ อ่ะเดี๋ยวจัดฝูงผึ้งก่อนเฮ้ยโอ้โห น่าสงสารว่ะลูกเคยโอ้ยงานงอกแล้วเฮ้ย โอเคได้อยู่ ไม่อึดแต่โหดครับไม่อึดแต่โหดไม่อึดแต่โหดเอ้ยโอ้โหงานเข้าลืมกดเปลี่ยนตัว เอ้ยโอ้โหนี่แหละครับมา ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับผมได้แล้ว ไม่ค่อยอึดเลยนะฮะตัวดาบเนี่ย ระวังให้ดีแล้วกันเข้าไปบวกเนี่ยแต่โจมตีแรงจริงนะฮะ พอเราใช้ skill แล้วเราได้ stack boost damage เนี่ยที่เป็นขีดขาวๆเนี่ย มันจะโจมตีค่อนข้างแรงนะฮะ นี่ครับนี่โอ้โหได้ boost damage 2ขีดเลยนะครับ มันอยู่ในวงล้อมสามเหลี่ยมนะ ไปครับ อุ้ยอูแม่งโจมตีโคตรแรงเลยอูโอเคเบอร์รี่1เม็ด โอเค อ่ะไปก่อนครับไปช่วยลูคาริโอก่อน <laughs> เฮ้ยทาบูเนะ เฮ้ยไม่มีคนไปเอาเร็วเลยเฮ้ยโอ้โหงานเข้าแหม เฮ้ยอ้าวกาเบียส นี่ครับสามเหลี่ยมเมลด้าสามเหลี่ยมเมลด้าตายครับบอกแค่นี้โคตรแรงเลยอ่ะ เฮ้ยแรงมากเลยท่าดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเล่นสาย Shadow Claw แล้วกัน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห จุกทันครับ โอ้ยเกือบเกือบเกือบนะฮะ เอาครับใกล้ได้ ท่าวายการ์ดมาละ นี่ เก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับ stack เลยครับบอกแค่นี้แหละ เก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับ stack ไม่น่าไปบวกนะครับ บัตรประกันจุดอ่อน <laughs> แตกเลยครับเมื่อกี้ โอเค ไม่ถือสานะครับเล่นครั้งแรกเลย บอกก่อนเลยนะครับ คือรีวิวเสร็จแล้วเล่นเลยนะเพราะว่า คิดว่าไม่น่าเล่นยากตัวนี้นะสายพวกสาย attacker พวกสายสมดุลเนี่ยจะเล่นง่ายนะครับ อยู่ที่ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งเท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับโดนอีกครับหนีเนี่ยหนีเหรอแหมเอ้ยไม่มีท่าพุ่ง โอเคไม่เป็นไรครับ มาได้ Wide Guard แล้วเว้ย หมดตัวนี้ก็ได้ Wide Guard แล้ว โอเคได้เอ้ยยังไม่ได้อีกโอ้โห เอาครับ เอ้ยโอ้โหอุแม่งอุนี่ไงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยงานงอกแล้ว โอ้โหบัตรประกัน จุดอ่อน <laughs> ตายอีกแล้วครับมาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูเชิงไปก่อนนะฮะ อย่าพลาดแล้วกันนะครับ ตามล่ามันก่อน มันอยู่เอ้ยมันบอกให้ถอยถอยทำไมวะ ถอยเพราะโดนลุมหรือเปล่ามาดิครับแฮปปี้นัทแฮปปี้นัท ไข่ไอ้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 ไข่ไม่รอดหรอกครับไอ้ไข่ <laughs> โอเคได้ Wide Guard ครับ มาดังเลยครับโอ้โหท่าดังโคตรเท่เลยอะ แม่งเหาะขึ้นไปซะเหนือห่วงเลย นี่ครับโดนไปดิโดนไปดิกาเบียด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 สวบให้เรียบร้อย ไปดังกันเถอะลูกพี่ป้อมแตกโอเคอ้าวไข่อ้าวไข่ตกครับโอ้ <laughs> ไม่มีที่อยู่ครับโอ้เซราโอล่าไปเอ้ยหู เอ้ยนานไงโดนเลยปัดประกันคุณภาพ เรียบร้อย เฮ้ยแป๊บเดียว2ป้อมแล้วไอ้ได้อยู่นะทีมเราเก่งอยู่นะครับ ทีมเราเก่งอยู่ใช้ได้เลยนะฮะ สวยสวยสวยครับทีมเรามี สาย defender ด้วยเหอะไม่ใช่หรอก ก็ถือว่า มีเกือบทุกตำแหน่งนะ เอ้ยมาดิครับอู้นี่ครับเจอโล่ไปเจอโล่ไปเจอโล่ไปโล่แตก อูครับจะงอยหลุดครับมาอยู่ในมูฟโอ้ยนี่ไง <laughs> เฮ้ยโคตรโหดเลยอุ้ยอย่างแรงเลย อยู่ในมูฟแม่งโคตรแรงเลย พอเรา KO เราได้ stack เพิ่มมาด้วยอะใส่ boost damage ได้ต่อนะฮะ ถึงจะฟันธรรมดาไม่มี boost damage นะฮะแต่ออก skill บ่อยก็มี boost damage ที่รุนแรงกว่าชาวบ้านเขากว่าชาวบ้านเขาเอ้ยจะขา เข้าไปบูไม่ดูเลือดตัวเองนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ มา ไปช่วยเพื่อนก่อน ผมก็ไม่ได้ใส่บูอะไรขนาดนั้นนะฮะช่วยเพื่อนดีกว่าสนุกดีนะฮะ มาแล้วครับต่อมาครับต่อมา เจอราชาเต่างอยหน่อย มาครับนี่เปิดโล่ควบมาช่วยหน่อยดิ มาช่วยหน่อยเพื่อน แม่งไม่มีใครมาช่วยเลย นี่สวยงามสวยงามไปฟัน เก็บคนเดียวก็ได้ครับเก็บเอ้ยโอ้โหไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกกาเบียสไม่ได้เรียก มาดิวายการ์ดตามด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์เอ้ยโอ้โหผิดตัวแม่งเอ้ยลืมปรับ setting โอ้โหงานเข้าแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลากออกมาลากมันออกมาไปไหนครับลูกพี่ ไปไหน อยู่ไหนหมูโอ้โหกระดองแตกครับเฮ้อได้มา20แต้มนะครับ ไปดังกันก่อนแล้วกัน ก่อนที่มันจะสายเกินไปเลเวล11แล้วเว้ย ดังจวก จวกอ้าวเวรกรรมปะโถเอ้ยป้อมแตกซะก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดังป้อมหน้าแล้วกันป้อมบนแล้วกันนะฮะเฮ้ยไม่บวกไม่บวก ก่อนแอบไปอย่างเงียบๆแอบไปอย่างลับๆดังโอ้ยหูทางหน้ามีพึ่งด้วยครับเจ๋งเลย เฮ้ยถอยทำไมถอยทำไม จัดไป37นะฮะเฮ้ยมาแล้วอ๋อตกใจเพื่อนมานี่เองนี่ครับโดนไปดิโดนไปดิ นี่ครับโหดๆทั้งนั้น ไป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 ดิ เอาดินั่นแหละ เฮ้ยเจ๋งมาตัวเนี้ย ไปไปมาๆเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาหลายเดือนแล้วผมจะถนัดสายสมดุลนะ all rounder นี่ผมชอบมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นลิซาดอนอามาโจไคริวอะไรพวกเนี้ย ลูคาริโอเนี่ยผมถนัดเลย สายที่เราจะต้องฝึก <laughs> อุ้ยฟันทีแบบหลังหักอะบอกแค่เนี้ย โคตรแรงเลยอะ damage แรงมากๆนะแนะนำเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อกิลการ์ดนะ ถามว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อครับกิจกรรมตรุษจีนครับที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะที่เราไปเปิดหีบสมบัติแล้วก็รับโปเกมอนนะฮะคุณก็ไปรับโปเกมอนที่คุณมีอยู่แล้วที่ราคา 10,000 เหรียญนะฮะมันก็จะคืนเงินมาให้คุณ 10,000 เหรียญคุณก็มาซื้อกิลการ์ดนะครับผม วิธีนี้ชิวๆเลยครับ มีเงิน 10,000 เหรียญนะฮะมาซื้อโปเกมอนที่คุณชอบ แน่นอนครับไปครับป้อมสุดท้าย โอ้โหแบบเหนือชั้นครับ เหนือเลยทีมเร็วทีมเราแม่งเก่งว่ะ คือถ้าเกิดในทีมเราเล่นเป็นกันหมดอะเล่นดีอะคุณเราแทบไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะฮะเราก็ แทบจะชนะเลยอะนะครับผม อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยโอ้โหจะมาเก็บ Thunder สักหน่อยแม่งมาจากไหนวะเอ้ยอูมันเห็น เอ้ยจูก่อนจูก่อน มาเดี๋ยวแอบไปก่อนโหไปเข้าไปตายสถานเดียวบอกแค่นี้ เอ้ยมันเห็นอีกแล้วเอ้ย นี่ไงล่ะบวกเข้าไปบวกเข้าไปบวกเดี๋ยวเฮ้ยแม่งบวกไม่ได้งานงอกแล้วโอ้โห3 รุม 1เฮ้ยลิซาดอนเข้าไปทำไมเฮือเฮือเฮือตายตาย <laughs> โอ้อนาถแท้ชะตากรรมเดียวกันนะครับผม เข้าไปในดงครับ เข้าไปในดงเท้าครับเละฮะบอกแค่นี้ กลับมาสภาพไม่ต่างกับหมาเลยครับ <laughs> ตายเหมือนกันเลยมีเพื่อนแล้วโอเค มา เราไปสู้ต่อจัดไปอยู่ไหนครับสวยงามเฮ้ยอะไรอะอะไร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 อย่า Thunder ของฉันเฮ้ยโอ้โหแม่งอยู่กันสองเอ้ยอุ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ หือโดนน่าจะโดน Unite มันนะเนี่ย ระเบิดอะไรมาไม่รู้เมื่อกี้ตายเลยนะฮะเฮ้ยโอเคสองป้อม ยังโอเคอยู่นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เราก็น่าจะชูดเกือบ100 แต้มมานะ นะช่างมัน MVP ไม่ MVP ไม่เกี่ยวครับทีมชนะก็พอนะฮะ ผมไม่สนใจนะฮะ ถ้าเราได้มีโอกาสช่วยเพื่อนเราก็จะดีใจนะครับ ไปครับช่วยเหลือสังคมครับไปเฮ้ยโอ้โหแม่งเก็บ Thunder ได้งานงอกแล้วเฝ้าป้อมดีกว่าครับอย่าให้มาดังได้ก็พอ ถ้าเราโดนลา Thunder นะครับเราต้องมาเฝ้าป้อมครับเอ้ยแม่งมาป้อมล่างโอ้โหเวรกรรม แม่งเอ้ย แม่งมาป้อมล่างเรียบร้อยโอ้โหงานเข้าแล้ว โอ้โห1 ต่อโอ้โหเอาดิเอาดิมาทำไมมาทำไมมาผิดที่แล้วพี่มาผิดที่แล้ว มาผิดที่แล้วครับ2 รุม 1 3 รุม 1ไส้แตกโอเค อ่ะเรามาลุ้นกันแล้วกันนะว่าจะชนะหรือเปล่า คิดว่าน่าจะชนะนะฮะแต้มบุญมีเยอะนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอ้าวได้ MVP เฉยนะครับโอเคงงๆเลยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะที่ชอบฝากกด like กด share นะกด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ